สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เป็นงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับที่ผมว่าเมื่อวานนะครับ หลักสี่มาแน่นอนนะครับเห็นไหมครับ พิเศษมาทั้งบนทั้งล่างนะครับหลักสี่นะครับสี่ศูนย์กับ สี่ห้านะครับ สี่ห้าไปเข้าล่าง พิเศษห้าสี่ไปเข้าบน วี ไอ พี นะครับ ตามที่ผมย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวไปเล่นแต่ละนอยนะครับเห็นไหมครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันแบบนี้นะครับสี่ห้าออก ล่างพิเศษห้าสี่ไปออกบน วี ไอ พี เมื่อวานบอกแล้วว่าสีมาแน่นะครับมาจริงๆด้วยนะครับ มาดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเราจะยกตัวเลขของวันที่ ยี่สิบ นะครับมาคำนวณนะครับทั้งสามนอย นอยละสองสูตร เป็นสูตรสองตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับทั้งสามนอยนะครับ นอยละสองสูตรมาดูที่นอยพิเศษ ก็จะมีนะครับ เก้าสี่ สี่เก้า ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ เด่นสี่วิ่งเก้า นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับสองเจ็ด เจ็ดสอง สองหก หกสอง เด่นสองวิ่งสอง นอย วี ไอ พี นอย วี พี ก็จะมีนะครับห้าสาม สามห้า สามเจ็ด เจ็ดสาม เด่นสามวิ่งสาม ประมาณนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ